เราก็เจอสาวนะครับ เขามาจอดรถขวางทางเรา
เฮ้ยจานซูมซูม
มันซูมได้ไม่ไกลครับ ต้องขี่เข้าไปใกล้ๆครับ ผมว่า
ว่า
คุณสันอย่าช้าครับ เดี๋ยวเขากลับมาก่อนครับ คุณสันครับ คุณสันรีบเร็วเลยฮะ
หัวนั่งอยู่ในรถนะครับ พวกนี้มันหื่นกันเลย
เฮ้ยมันมีแต่ผู้หญิงสองคนเลยฮะ
เฮ้ยผู้หญิงสองคนหนึ่งเอ้ยเอ้ยรถตู้
เฮ้ยบังอะฮะ มันบัง
เออ
เฮ้ยพลาดแล้ว
กระจกเปิดกระจกเปิดกระจกเปิด
โอ้ไป
เนี่ยทริปนี้เรากำลังจะขี่เข้ารถโอ้เราพลาดไปเลยฮะ
พวกนี้แม่งหน้าหม้อจังเลยว่ะ
คุณอาหลังเปิดนะพี่เมื่อกี้น่ะเสียงบอก
ถ่ายตรงนี้นะวิดีโอ
โอ้วิวนี่มันเจ๋งที่สุดในโลกอะครับ เรากำลังจะขี่ข้ามสะพานที่ใหญ่ที่สุดอะไรนะตอม่อสูงที่สุดในโลก
ของประเทศไทย
ในประเทศไทยไปครับเส้นทาง โอ้
นี่อาร์มเราต้องเข้านอนป่าอย่างนี้นะ
ดูครับความฝันของคุณไหวจะเข้านอนป่าอย่างนี้ครับ แต่เดินขึ้นวัดแค่นั้นคุณไหวเขาบอกว่ากลับเลยครับ
เขาเจ๋งกว่าเราอ่ะ โอ้
โอ้โห เราตามเขาไม่ทันแล้วครับ เราพลาดไปแล้ว
บอกแล้วไม่เชื่ออาร์มผู้สาวผู้สาวนะ